ขาเจ็บป่ะนั่นน่ะ
พี่เห็นอยู่รถตะเกียที่มันออกอ่ะสองคัน มีรถข้างหน้ามาด้าของผมอ่ะ เขาจะเลี้ยวซ้ายผมเห็นเขาเปิดไฟเลี้ยวแล้ว และรถตู้ที่ออกจากซ้ายอ่ะพี่เห็นไหมเขาไม่ให้รถเลนขวาเข้าและอีกคันหนึ่งก็ตามมาเลย
เป็นไรป่ะ ไม่แล้วตัวเราเจ็บหรือเปล่า
อะไรนะครับ
เจ็บหรือเปล่าเห็นเดินกระเพกกระเพก
นิดหน่อยอ่ะนิดหน่อย
รถจอดขวางทางเขาเปล่าวะ
ทะเบียนไหมอ่ะเพราะว่าพี่ต้องมี
ไม่มีครับ
ไม่มีทะเบียนด้วย
รถ รถน้องเขาเพิ่งออกมาพี่
เพราะว่าพี่ต้องเคลมประกันถ้ามีทะเบียนเราก็มีคู่กรณีไง
รถเรามีทะเบียนไหม
ยังไม่ได้ไปทำเลยพี่
ไม่ทะเบียนของเราเลยอ่ะ
ทะเบียนเลยอ่ะ
ใช่มีไหม
เออ
แต่รถน้องมันซีซีน้อยมันไม่มีประกันครับอันนี้
ไม่ใช่ของ
อันนี้เข้าใจครับพี่ของพี่มีประกันอ่ะ
เออพี่จะได้ทำเรื่องเคลมได้
เดี๋ยวพี่ไปเข็นรถหลบเขาก่อน เข็นรถหลบก่อนเฮียน้องมีนแม่งชน อ้ายไอ้เฮียเอ้ยไม่น่าพาน้องออกมาไกลเลยเย็ดเป็ด เราว่าเรากับน้องก็ไม่ขี่เร็วแล้วนะ
โอเคไปเถอะไปเดี๋ยวพี่ไปเคลียร์ ไม่กลัวเขาเจ็บ
กลัวเขาเจ็บไหมพี่ถาม
เราขี่ได้เปล่า
ขา
จะไปกับพี่
เปล่า
เอาหมวกให้เพื่อนใส่ไปก็ได้ ไหนดูดิ
เอาถุงมือทำไมผมขับไม่ถนัดไม่เคยใส่ถุงมือขับรถ
ไหวไหว
ไหนถอดรองเท้าดูดิ
ไม่ครับไม่เคยขับใส่ถุงมือขับ
ไหวไหวไหวไม่เป็นไรเป็นแค่นี้นิดเดียว
ไม่ใส่ถุงมือมาด้วย
เอาไหม
แล้วถุงมือ
ขับเป็นอยู่ครับ
ไหนครับ
กำลังจะกลับบ้านพี่กมแปดนี่เอง
ได้นะค่อยๆไปนะ
ครับผมเมื่อกี้ค่อยๆขี่มา
ขาเจ็บเลยเนี่ย
เดี๋ยวให้น้องซ้อนผมไปพี่
ไปเดี๋ยวไปถึงก็จะบอกทาเลย
รถมันใหญ่เกินตัวเด็กอ่ะ
ตัวเด็กเล็ก
อย่างนั้นอ่ะ
อย่างนั้นประกันไม่ต้องรอเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เคลมแบบมาก่อนว่ารถมัน
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ครับ
ผมเบรกเบรกกิ๊กเลยอะคือผม
พี่เห็นแล้ว
มันลื่นมันลื่นมันลื่นถนนมันลื่น
ใช่ฮะ
เมื่อกี้มันมีมาสด้าอยู่ข้างหน้าผมแต่อยู่เลนกลางจะเลี้ยวซ้าย รถตู้ออกจากตรงเนี้ยเขาไม่ให้ทางเขาขี่ไปเลยแล้วรถที่ตามหลังมา
ว่างหายาก
อีกคันนึงอ่ะเขาก็แซงขึ้นไปเลยไม่ให้มาสด้าเข้า น้องมันก็น่าจะเบรกคันนั้นนะเพราะว่าเขาเบี่ยงขึ้นขวาไปเลย
ขอบคุณพี่เขานะพี่เขาใจดีมากเลยนะขอบคุณพี่เขาลูกไป
แต่ขอบคุณพี่เขา ขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากครับ
ไปไป
ครับผม
ระวังระวังโอเคไป
รถเป็นไรเปล่า สตาร์ทติดเปล่า
เราก็ไม่ได้มาปัด
ประกันคนน่ะทำได้แต่รถมันซีซีน้อยมันไม่มีประกัน ค่อยๆขี่ รถมันเป็นไรเปล่าคลัตช์เคิร์ดอะไรเนี่ย
เป็นแค่เกียร์ไม่เป็นไรหรอกเป็นแค่เกียร์
ลองดูก่อนลองดูก่อนเกียร์
ไหวก็ไม่ไหวยังขับเอง
ไอเนี้ยเอาอะไรดัดลงก่อนไหมไอเนี้ย
แต่แต่ลงอ่ะ
เบรกอ่ะอ่าใช่ ไหวไหมน่ะ ไม่ไหวมีเหล็กกันนั่นอยู่
ต้อง ต้องเอาไอ้นี่กดอะพี่มันเป็น
มีเหล็กอยู่ตรงนั้นอยู่นะเจ้าเหล็กเหล็กกลมเราไปไหนดัดนี่หน่อยนึงเนี่ยนะ ไม่มีเหล็กกวางไม่ไม่เหล็กดันไม่ได้
ไหนดูเจ็บไหม
ไม่ไปไปหน้าไปร้านไหนเขาดัดเอาเหล็กดัด เออหรือไปหน้าก่อนให้เขาดัดหน่อยไหม
ขี่เข้าในซอยไหมล่ะจะได้ไม่ต้องออกถนนใหญ่
ในซอยอ่ะพี่
เออ
มันแจกได้มันไม่ไปรถ ค่อยไป
เอาแล้วไปไม่รอกูเลย รถกูจอดอยู่นู่น แล้วมันขี่ไปไหนมันรู้ทางเหรอ
มันรู้พี่รู้รู้ทางตัด
รถ
แล้วขี่เร็วมากเลยเด็กคนเนี้ย
ใช่
เร็วเร็วนี่แหละ
ตะเกียขี่กันมาช้านะผมขี่ยังไม่ถึงหกสิบเลย
ขี่เร็วกว่าผมอีก พี่ไอออฟเป็นคนขับรถเร็วพี่ขับรถเร็วผมอีกน่ากลัว
มันรู้ทางใช่ไหมออฟอ่ะ
น่าจะพี่น่า จะได้ป่ะ
อ๋อไปร้านในนาเลย เอาจะมองทาใครมีจะมองทาก่อนไหม
ไหนดูเป็นแผลตรงไหนเปล่า
เออ ช้ำไงยังไงโอ้นี่ไงช้ำ
นิดหน่อยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ถลอกมีจะมอง
ประสบการณ์ลูกผู้ชายไม่ตายหรอกแค่นั้น
เคยล้มไปอยู่รอบหนึ่งตอนนั้นนะ
แล้วมาจากไหนเนี่ย
มาจากมินบุรี
ไม่อ๋อมาจากมินบุรี
ใช่มาขับรถไปซื้อของกันมาพี่ แล้วก็จะกำลังจะไปกมแปด
อ้าวแล้วเลยเลยมาทำไมเนี่ย
อ๋อผมไปซื้อของอยู่โลตัสฝั่งนี้กันพี่มันมีอุปกรณ์การช่างอยู่ตรงนั้นไงครับ
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
แล้วก็ขี่กลับมา ดีเนาะมันมีกล้องมีอะไรตะเกีย
เออเออค่อยๆไป
ครับขอบคุณครับพี่ไป
โอเค
ไอ้เหี้ยเราจะไปทางไหนเจอกับมันวะเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งไม่น่าชนเลยนะเว้ยพี่เห็นอยู่ตะเกีย เบรกจึกแล้วล้อมันพับไปเหรอ
ไม่รู้อ่ะไม่ไม่ไม่รู้ว่าโดนรถคันนั้นหรือเปล่าคันสีแดงอ่ะมอไซค์อ่ะ มอไซค์
มีรถมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้าอีกทีนึงเหรอ
มีพี่มีแต่กล้องผมไม่ได้เปิดไงเมื่อกี้เอาสุดท้ายเมียเห็นทะเบียนเห็นอะไรเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ พี่อะเห็นมาสด้ามันจะเข้าขวาเห็นปะคันที่เปิดไฟเลี้ยวขวาอยู่ตั้งแต่ที่แรกอะที่อยู่ข้างหน้าพี่อะแล้วพี่ชะลออะ
ยึกเลยอ่ะเนี่ยครั้งแรกเลยเนี่ยที่เกิดกับพวกรถร้อยไอ้คันเนี้ย
โชคดีที่เขาไม่เอาเรื่องประสบการณ์ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เสร็จ
ผิดที่พี่พามาไกลด้วยแหละ แต่พี่ว่าเราก็ขี่กันไม่เร็วนะเว้ย
ไม่ตอนนั้นผมขับมาความเร็วประมาณเท่าไหร่เองแต่คือมันเบรกกระทันหัน
พี่ขี่อยู่ห้าสิบอยู่เกียร์สี่อยู่ห้าสิบ แล้วออฟอ่ะจะไปเจอมันที่ไหนเนี่ยเรากลับก่อนไหมเดี๋ยวค่อยมาทำคอนเทนต์ที่หลังก็ได้เพราะขาเราเจ็บ
ไหวพี่ไหว
เอาสติกเกอร์ติดติดแผลปะ
ฮะ
เอาสติกเกอร์ติดแผล
ไม่เป็นไรพี่ไหวไหวเลย
ลองดูเผื่อหายนะเว้ย
ไม่มีเลือดไม่มีอะไรไม่เป็นไรพี่ไหว
อันนี้เป็นพรจากพระเจ้านะ
ฮะ
เป็นพรจากพระเจ้านะเนี่ย ไหนดูขา
ไหวไหวไม่เป็นไรนิดเดียว
เมียด่ายังเจ็บกว่านี้เลยเนี่ย แล้วออฟมันจะไปเจอกับเราที่ไหนเนี่ย
โอ้โหขับหนีที่ผมด้วยอ่ะ
เออไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปทางนี้ได้ไหมพี่
เราต้องเข็นรถกลับอ่ะดิ
ใช่ใช่
เราต้องเข็นย้อนกลับไปทางเนี้ยถ้างั้นอ่ะ
ได้ไหมพี่เห็นไหมไหว
แต่ไอ้ไอ้ออฟมันจะไปทางไหนประเด็นอ่ะมันมีหลายทางนะในซอยนั้นน่ะ
อ้าว
เดี๋ยวเราขี่ไปกมแปดก่อนไหมล่ะ
ไปรอบ้านมันไหมพี่
ได้ได้ไปรอบ้านมันก็ได้ ร้อยสิบเจ็ดใช่ปะ
ใช่พี่รามอินทราวัด
เดี๋ยวกูจอดรถตรงนี้เลยกูรีบวิ่งไปดูมันก่อนเลย กูได้ยินเสียงปักกูรู้เลยไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่เจอ
ดีรถมันไม่เป็นไรมากด้วย
เป็นกระจกกับเกียร์เกียร์ดัดให้ไหมพี่
ได้ได้รถพี่คันเก่าก็ดัดพี่เห็นรอยถลอกตรงปั๊มกระปุกเบรกอยู่อีกอีกที่หนึ่ง
อ๋ออันนั้นเป็นนานแล้วพี่เป็นเจ้าของเก่า
อ๋อโอเค ไปไป
ใหญ่เป็นรอยเจ้าของเก่าเจ้าของใหม่ก็มีแค่เกียร์ เกียร์
ขึ้นเลย
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผม น้องมีนก็ได้ เจ็บที่ส่วนขานิดหน่อยนะครับ เหมือนเป็นแผล น้ำร้อนลวกนะครับ ไม่รู้ว่าโดนจากเครื่องหรือว่าอะไรนะครับผม ระหว่างนี้ผมก็กำลังขี่รถไปส่งน้องนะครับ เพื่อนเขาก็ได้ขี่รถน้องมีนไปนะครับ ขับรถน้องมีนไป ต้องขอบคุณพี่รถเก๋งมากๆเลยนะครับผม ที่ไม่เอาความน้องหรือเอาเรื่องน้องใดๆเลยนะครับผม ต้องขอบคุณพี่เขามากๆนะครับผม จากที่ได้คุยกับน้องมีนเบื้องต้นนะครับ ที่สอบถามกันดูก็คือ มีรถ ไม่รู้ว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้ออะไรนะครับ ขับตามหลังมาอีกทีหนึ่ง ขับตามหลังรถของผมอะครับ และช่วงนั้นคือผมกำลังชะลอนะครับผม ชะลอรถ เพราะว่าจะมีรถมาสด้าอยู่ขวามือผม เพื่อที่จะเลี้ยวเข้าซอย แต่มีรถตู้แล้วก็รถเก๋งอีกคันหนึ่งนะครับ ที่อยู่ซ้ายมือ ขี่ออกจาก ป้ายรถเมล์ และแต่ไม่ได้ให้ทางรถมาสด้า ที่อยู่ขวามือผมนะครับ แต่ผมชะลอแล้ว แล้วเหมือนรถคันที่อยู่ข้างหลังผมเขาจะเบรก เบรกนะครับ และน้องมีนก็เลยบอกว่า เหมือนเขาจะเบรก เบรกเสร็จปุ๊บน้องมีนไม่แน่ใจว่าได้ชนเขาด้วยหรือเปล่า เลยเป็นเหตุทำให้น้องได้ลื่นล้มนะครับ แล้วก็ รถมันล้มไปทางด้านขวานะเพราะถนนมันลื่นไปโดนรถเก๋งพี่เขานะครับทำให้ด้านข้างยุบ ยุบเลยนะครับผมแต่ ก็โชคดีที่เขาไม่เอาความเลยนะครับผมแล้วรถเวฟคันนั้นก็หายไปเลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าน้องเขา ไม่ได้เปิดกล้องไว้แต่ก่อนหน้านี้ที่ขี่มามี Honda Wave นะครับผมขี่แบบหวาดเสียวมากก่อนหน้านี้ ขี่นำหน้าผมอยู่แต่ผมแซงเขาขึ้นมาแล้วน่าจะอยู่ช่วงตามหลังผมแล้วน้องมีนก็ตามหลังรถคันนี้อีกทีหนึ่ง ก็เลยเป็นเหตุอุบัติเหตุไปครับผม แต่ก็ต้องขอบคุณพี่รถเก๋งมากๆเลยนะครับที่ไม่เอาความน้องเขานะครับและไม่ ยังไงอะ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมยังไงก็ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับขับขี่ปลอดภัยครับผมช่วงนี้ฝนตกด้วยไปแล้วครับผม